สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีชาวบ้านค่ะ ดิฉันสุพรรษามาหมั่นค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในพื้นที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชม จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามประเด็นร้อนค่ะ ที่เรียกได้ว่ากำลังสร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรสวนลำไยค่ะ นั่นก็คือปัญหาการขาดแคลนแรงงานเก็บลำไยค่ะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ความต้องการแรงงานจะสูงมากค่ะ แต่ในปีนี้แรงงานกลับขาดแคลนแรงงานไม่เพียงพอค่ะ ส่งผลให้ผลผลิตจำนวนมากเสี่ยงค่ะ ที่จะเสียหายเก็บเกี่ยวไม่ทัน และแน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของชาวเกษตรกรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหานี้กัน ผู้ที่นั่งอยู่กับดิฉันตอนนี้นะคะ คุณศรีวรรณประเสริฐทอง ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ศิวัฒน์ประเสริฐทอง ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จันทบุรี กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานค่ะ
คุณวินนาศรีสงคราม ประธานสหกรณ์โคนมสอยดาวและพืชผลไม้จำกัดค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวินาศรีสงคราม ประธานสหกรณ์โคนมสอยดาวและพืชผักผลไม้ครับ
และท่านสุดท้ายนะคะ คุณกนกวรรณพิมพ์สงวนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณนะคะ พิมพ์สงวนอ่าเป็นตัวแทนเกษตรกรนะคะ ผู้ปลูกลำไยในอำเภอสอยดาวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะว่าเราอยู่กันที่สอยดาวค่ะ เราจะมาพูดถึงการขาดแคลนแรงงานเนื่องจากปัญหาชายแดนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าร่วมกับผู้ร่วมพูดคุยกับผู้ร่วมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากชาวบ้านกันค่ะ เสียงจากเกษตรกรตัวจริงค่ะว่าปัญหาแรงงานเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการนะครับทั้งสี่ท่าน ผมสุพลลิมรัชดาวงศ์นะครับเกษตรกรผู้ผลิตลำไยของอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ เรื่องปัญหาแรงงาน มีปัญหามาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเริ่มขาดแคลนแรงงานอย่างมากช่วงเดือนธันวามกราแต่ทางหน่วยการก็ ช่วยแก้ไขให้นะครับแต่ว่าได้แค่ระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ปัญหาแรงงานเนี่ยมัน มันหลายบริบท นะครับที่จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ทำไมถึงได้ขาดแคลนและขาดแคลนแรงงานนะครับ ก็ ทำให้ก่อให้เกิดปัญหากับชาวสวนผู้ผลิตนะครับ ทั้งผู้ประกอบการ ปัญหาเรื่องการจดทะเบียนแรงงานซึ่งขั้นตอน ดีแต่ค่อนข้างยุ่งยาก เป็นการลงทุนของผู้ประกอบการคือผู้รับจ้างนะครับ ก็มันก็มากระทบกับชาวสวน โดยปริยายเลยครับ พอขาดแคลนแรงงานเนี่ยไม่มีแรงงานเก็บ <coughs> หลงที่เคยรับซื้อ ก็จะงดการเก็บไปหรือว่าเก็บไปแค่ส่วนหนึ่ง ของเงินมัดจำหรือบางสวนก็ไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าเรื่องการขาดแคลนแรงงานนั่นคือส่วนหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ร่วมรายการที่เคารพทุกท่านครับผมดรวิมลหอมยิ่ง เกษตรกรผู้ปลูกลำไยที่สอยดาวครับ ผมคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ ดีมากนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ เปิดโอกาสให้พวกเราซึ่งเป็นเกษตรกรได้มีโอกาสแสดงความคิดความเห็น ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยกังวลเหมือนกัน นะครับว่า จะไม่มีคนเก็บลำไย ปีที่แล้วขนาดไม่ได้มีภาวะสงครามแต่ว่าลำไยออกพร้อมๆกันก็เจอปัญหาอย่างนี้ครับ แต่ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยปัญหาตรงหนักนะครับหนักมากเพราะว่าแรงงานกัมพูชาก็มาเก็บไม่ได้ทุกคนรู้ดี นับจากวันนี้ไปนี่เดือนกันยา เดือนหน้าก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่ลำไยสอยดาวโป่งน้ำร้อนออก มากที่สุดเก็บเกี่ยวได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นแรงงานที่ขาดไปประมาณสัก สามสี่ หมื่นซึ่งอาจจะมีคนไทยคนต่างชาติที่มาทดแทนเนี่ยผมคิดว่าจำนวนน้อยมากนะครับ คือภาครัฐเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ความคิดได้แล้วครับ คิดว่าจะต้องหาแรงงานมาชดเชยทดแทนเรื่องการเก็บลำไยเนี่ย ประเด็นก็คือว่าคุณจะเอาคนจากที่ไหนหนึ่งละพ้อยไปที่เพื่อนเพื่อนบ้านประเทศอื่นไม่ว่าจะลาวหรือพม่า กลับมาประเด็นที่สองก็คือพี่น้องคนไทยด้วยกัน ทั้งสองเนี่ยผมว่าเป็นแหล่งแรงงานที่ดีแต่คำถามก็คือว่า เราพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่วันเกิดสงครามวันนี้ผ่านไปเกือบสองเดือนแล้ว action ที่มันเกิดอยู่จริงเนี่ยมันน้อยมากเลยครับ ประเด็นของผมก็คือว่าถ้าเราทำอยู่อย่างนี้เนี่ยผมต่อให้เก็บลำไยเสร็จหมดไปปีหน้ายังแก้เรื่องนี้ไม่ได้ครับ ผมฝากไปถึงภาครัฐผมนี่เคยรับราชการแล้วลาออกมาทำสวนลำไยนะครับ ผมก็ฝากไปถึงภาครัฐนะครับว่า ต้องจริงจังอ่ะเมื่อกี้ท่านประธานวินาพูดแล้วว่าต้องทำทันทีต้องเอาจริงเอาจัง แล้วต้องมีเจ้าภาพที่ชัดเจนมันจึงจะทำงานสำเร็จ จากที่ขายลำไยต่อไปก็ต้องขายสวนนะครับถ้าอยู่อย่างเงี้ยครับไม่ใช่ขายลำไยอีกต่อไปแล้วฝากภาครัฐเป็นประเด็นสำคัญเร่งด่วนและผมหวังว่า องค์กรราชการรัฐบาลถึงแม้จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านก็ตามก็น่าจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็คือเสียงสะท้อนนะคะจากชาวบ้านนะคะในพื้นที่ค่ะก็คือเป็นเกษตรกรที่ปลูกลำไยค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ร่วมเรากันบ้างค่ะขอเริ่มที่คุณวินนานะคะว่าสถานการณ์ลำไยในปัจจุบันค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ สถานการณ์ลำไยณปัจจุบัน ก็ต้องขอเรียนตรงๆนะครับว่า จากไทม์ไลน์ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ย สถานการณ์ในเรื่องของราคาลำไยก็ดีในเรื่องของแรงงานก็ดีเนี่ย ค่อนข้างที่จะ พอรับได้
ค่ะ
แล้วก็เติมเต็มให้กับพี่น้องเกษตรกรได้แต่วันนี้เนี่ย ผมก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าเกษตรกรได้รับผลกระทบ ปัญหาในเรื่องของแรงงาน จาก อดีตที่ผ่านมาแรงงานเราส่วนใหญ่แล้วจะใช้แรงงานกัมพูชา
ค่ะ
แล้ววันนี้มันมีปัญหาในเรื่องของชายแดนทุกคนทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีกายเนี่ยในช่วงเดือนมกราเนี่ย ถึงเดือนกุมภาเนี่ยไม่มีแรงงาน แรงงานขาดแคลนทำให้เกษตรกรเนี่ยโดยเฉพาะสมาชิกสหกรณ์เกิดความเสียหายเป็นจำนวนเงินโดยเฉลี่ยประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท
อืม
ก็หลายรายที่ไม่มีแรงงานเก็บ ปีนี้ความวิตกกังวลของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยโดยภาพรวมก็วิตกกังวลเรื่องแรงงาน ว่า ในช่วงเดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ย จริงๆแล้วเราจะใช้แรงงานอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคน
ค่ะ
แล้วปีนี้จากทราบข่าวจากกรมวิชาการเกษตรบอกว่าลำไยเราอ่ะจะมี จะปริมาณอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ตันซึ่งซึ่งเป็นลำไยที่มากมากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
แน่นอนครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำองค์กรหรือว่าอยู่ในภาคเกษตรกร มีความวิตกกังวล มากในเรื่องของแรงงานในเรื่องของ ราคาผลผลิตตกต่ำซึ่งมันย้อนสอนเลยนะครับว่า ราคาผลผลิตตกต่ำกับขณะเดียวกันต้นทุนการผลิตสูงขึ้น
อืม
แล้วขายลำไยในราคาที่ซื้อกันปัจจุบันนี้อย่างไรเกษตรกรก็ได้รับความเดือดร้อนขาดทุนแน่นอน
ทีเนี้ยค่ะ เกษตรกรชาวสวนลำไยกำลังเผชิญกับความเสียหายด้านไหนมากที่สุดคะตอนนี้
โอเคครับไปเสร็จไม่ได้เลยไม่มีแรงงานเก็บผลไม้เป็นเป็นพืชเฉพาะ เมื่อแก่เต็มที่แล้วถึงเวลาเก็บไม่เก็บก็ร่วงลูกแตก เชื้อราเข้า
อืม
เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ชาวสวนลำไยโป่งร้อนสอยดาวและสระแก้วบางส่วนนะครับลำไย
ค่ะ
ช่วงนี้แล้วลำไยมีปริมาณที่มากก็เป็นสิ่งที่กังวลและน่าตกใจนะครับของเกษตรกรภาพรวมครับ
อ่ะ ค่ะ นี่ก็คือเสียงสะท้อนของคุณวินนานะคะ จากการที่ขาดแคลนแรงงานค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังในด้านของคุณกนกวรรณค่ะ ที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่ะ อยากจะทราบว่าระยะเวลาค่ะของการทำสวนลำไยช่วงใดคะที่แรงงานมีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องเรื่องแรงงานเนาะความสำคัญนะคะช่วงเก็บนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะเพราะว่าลำไยเนี่ยเป็นพืชที่อายุการเก็บสั้นนะคะถ้าสมมติว่าแก่หรือว่าถึงเวลาเก็บปุ๊บเนี่ยจะต้องเก็บเลยนะคะอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่เก็บก็จะเน่าเสียนะคะก็ไม่สามารถจะขายได้ขายได้แต่ในราคาที่ถูกลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วงนี้สำคัญที่สุดในการเก็บเกี่ยวค่ะเพราะว่าถ้าช่วงฉีดยาหรือว่าพ่นยาเนี่ยเรายังพอจะมีแรงงานบ้างนะคะแต่ว่าวิกฤตจริงๆก็คือแรงงานนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปลายปีหกเจ็ดนะคะมีปัญหามากเลยนะคะกับแรงงานนะคะที่กับชาวสวนเกษตรกรเนาะบางรายร้องไห้เลยนะคะผลผลิตทำมาทั้งปีนะคะไม่ได้เพราะว่าไม่มีแรงงานเก็บลงเขาก็ไม่มีแรงงานที่จะมาเก็บให้เรา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางบางคนเครียดนะคะร้องไห้กอดคอกันเลยนะคะ ก็แย่ค่ะ
ค่ะ ก็คือจากที่คุณกนกวรรณนะคะ
บางรายก็เครียดมากค่ะ
มีสวนลำไยเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยเมื่อการเป็นการขาดแคลนแรงงานนะคะ ได้รับผลกระทบและผลเสียอย่างไรมั่งคะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้
ถ้าตอนนี้นะคะถ้าจะให้พูดก็อยากให้หน่วยงานเนาะทางรัฐ มีวิธีการจัดการให้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่า ปัญหาเนี้ยไม่อยากให้มันเกิดเพราะว่าลำไยจะออกมากในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวานะคะะตอนนี้ลำไยจะออกเยอะถ้าเราไม่มีแรงงานเราจะทำยังไง เราจะต้องนอนร้องไห้อีกใช่ไหมอันนี้คือคำถาม
ค่ะ
ฝากไปถึงภาครัฐเราจะต้องทำยังไงแก้ไขยังไงให้ให้เป็นรูปธรรมไม่ใช่เป็นแค่คำพูดพูดว่าเดี๋ยวหาหน่วยงานนั้นตรงนี้มาช่วยมันซึ่งมันมันใช้ไม่ได้นะคะความจริงก็คือเกษตรกรเสียหายค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเสียงสะท้อนจริงๆเลยนะคะ จากผู้ปลูกลำไยจริงๆเลย ก็คือปัญหาการขาดแคลนแรงงานเนี่ย ก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อรายได้โดยตรงเลยแหละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังทางด้านของคุณศรีวรรณกันบ้างค่ะ ผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ สำหรับมาตรการควบคุมแรงงานค่ะ ภายใต้ความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้แรงงานในระบบขาดหายไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะ ก็เดี๋ยว จากที่สถานการณ์ดังกล่าวอะค่ะ จากการที่เข้าร่วมประชุมกับจังหวัดนะคะไม่ว่าทางของทางจังหวัดเองนะคะหรือทางกระทรวงแรงงานเองอะค่ะก็ได้ ไม่ได้นิ่งนอนใจอะค่ะเขาเป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะก็ฉะนั้นก็จะอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกของการหาแรงงานต่างด้าวประเทศอื่นมาทดแทนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแรงงานกัมพูชาเองเนาะตอนนี้มันก็คงพูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่มันยังกระทบกันอยู่อะค่ะก็ทางตอนนั้นเมื่อประมาณกับเดือนที่แล้วอะค่ะทางจังหวัดเองอะค่ะก็ได้มีพา ผู้บริหารนะคะไปที่กระทรวงแรงงานนะคะก็ขอให้หาแรงงานทดแทนซึ่งตรงนั้นเองอ่ะก็มองไปที่แรงงานลาวกับพม่าค่ะแต่ทุกอย่างเนาะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงมันก็ต้องมีขั้นตอนนะคะแต่เห็นจากการที่พูดคุยเขาก็พยายามที่จะทำให้มันดีแล้วก็เร็วที่สุดนะคะในส่วนตรงนั้นนะคะกับอีกส่วนหนึ่งอะค่ะถ้าของอย่างต่างด้าวเนาะมันต้องใช้เวลาเขาก็เลยมองว่าถ้าเป็นแรงงานของคนไทยเองช่วงก่อนเราก็จะเห็นว่ามีการเอาแรงงานจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มาเนาะแต่พอมาแล้วมันค่าจ้างมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คาดหวังเนาะก็ก็มีการกลับไปต่างๆทีเนี้ยวันก่อนเอ่อเมื่อเมื่อช่วงประมาณน่าจะเกือบเดือนที่แล้วอะค่ะประมาณเกือบเดือนนะคะก็มีการประชุมกันก็เป็นนโยบายของทางสถาของราชทัณฑ์นะคะก็มองว่า
ค่ะ ค่ะ
ปกติอะค่ะเขามีโครงการ คนที่อยู่ในเรือนจำนะคะเป็นคนที่มีความประพฤติที่คิดว่าดีแล้วอะค่ะแล้วก็จะให้ที่ผ่านมาเขามีไปทำในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะนะคะครั้งนี้เขาก็เลยมองว่าเปรียบเทียบว่าก็ให้มาทำอยู่ในของในสวนในโรงแต่ก็มีการพูดคุยกันเหมือนกันนะว่าก็ห่วงเนาะเรื่องอะไรหลายๆอย่างค่ะแต่ก็เห็นว่าทางนั้นบอกว่าเขาก็ยังไงเขาก็จะมีการส่งคนมาดูแลแต่ว่าเห็นติดว่าติดขัดที่เขาจะทำเรื่องของข้อมือที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีขั้นตอนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเบื้องต้นทุกคนก็ อยากจะช่วยในการแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
ค่ะคุณศรีวรรณก็คือเรามีการแก้ไขปัญหาโดยเป็นการรับแรงงานทดแทนเข้ามาทีนี้แรงงานทดแทนที่เข้ามาแล้วอะค่ะเรามีมาตรการยังไงบ้างคะในการเรามีการฝึกเขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ที่ผ่านมาที่ทราบมาก็จะเป็นบางทีมันช่วงเร่งเนาะมันก็เป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่า ฝึกไปทำไปก็เรียกว่าเหมือนกับ on the job ไปตรงหน้างานนะคะที่ประชุมมาเนี่ยฟังแล้วไม่ได้ง่ายแล้วนะเหมือนมันเหมือนว่าเก็บลำไยเนี่ยตั้งแต่การเก็บแล้วถ้าต้นสูงๆเนาะโหแบบต้องใช้คนที่มีพลังเลยอะไหนจะต้องขนลงมาแล้วก็การคัดอีกเนาะไซส์ลูกหรืออะไรต่างๆตรงเนี้ยมันก็ทุกอย่างมันต้องใช้ฝีมือค่ะฉะนั้นตรงเนี้ยเนื่องจากว่าช่วงก่อนที่มันเร่งผลผลิตเขาก็เลยได้เร่งดำเนินการก็อาจจะยังไม่ได้ฝึกอะไรจริงจังอะค่ะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
จากการที่พูดคุยกันนะคะก็บอกว่าอยากให้มีการสำรวจนะคะว่าตรงไหนบ้างที่อยากจะให้มีการฝึกมีการพัฒนาก่อนนะคะ
อืมคือทางสถาบันเนี่ยพร้อมที่จะฝึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝึกให้แรงงานเหล่านี้เข้ามาเก็บลำไยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ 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 แต่ตอนนี้ปัญหามันเรื่องตัว
ค่ะ
ตัวแรงงานนะคะเนาะอย่างที่ว่า
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงทางด้านของคุณวินนาบ้างนะคะก็คือเนี่ยผอสถาบันเขาบอกแล้วว่าเขามีการรับแรงงานทดแทนเข้ามาและมีการฝึกทีนี้ค่ะแรงงานที่นำเข้ามาทดแทนนะคะปัจจุบันนะคะมีคุณภาพมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ ในส่วนนี้ผมก็ ผมหนักใจนะ เออเมื่อกี้บอกว่าจะให้กรมราชทัณฑ์ กับนักโทษ ที่ใกล้จะปลดแล้วนะใกล้จะออกอะ มาเก็บลำไย การเก็บลำไยอ่ะมันเป็นแรงงานที่มีความรู้เฉพาะ ถ้าเก็บไปผิดก็จะส่งผล ต่อผู้เก็บแล้วก็ส่งผลต่อลงส่งผลต่อเกษตรกร ที่จะไปเขาเรียกว่าไปฟั่มตะกร้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อก็เห็นใจนะ เห็นใจภาครัฐ แต่ผมมองว่า สิ่งที่พูดมาเนี่ย ทำแล้วยัง ถ้าพูดวันนี้ทำวันนี้ กว่าที่ลำไยในช่วงปลายเดือนตุลาพฤศจิกา ธันวา มกราเนี่ย ลำไยจะออกประมาณสองแสนกว่ากว่าตันเลยนะ
ค่ะ
ใช้แรงงานวันละประมาณสักสี่ร้อยคนโดยเฉลี่ย จากทำลายที่ผ่านมายี่สิบปีสิบกว่าปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางออก แต่ขอให้เร่งรัดได้ไหม ถ้า รอกัน กรมแรงงานการฝึกฝีมือแรงงาน มหาดไทย ความมั่นคง วันนี้คือประเทศไทย ถ้าคุยภาษาเดียวกันแล้วเร่งแก้ปัญหานับตั้งแต่วันนี้ไปเลย ผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะไปกันได้ แต่ถ้าคิดแล้วไม่จบสักที เกษตรกรได้รับความเสียหายและเดือดร้อนแน่นอนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเสียงสะท้อนนะคะจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานของชาวสวนลำไยค่ะและตอนนี้นะคะเรามีผู้ร่วมมาอีกหนึ่งท่านค่ะก็คือคุณอเนกธรรมสุดประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
สวัสดีครับผมอเนกธรรมสุด ประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีและประธานชมรมสหกรณ์สอยดาวโปรดน้ำร้อน ซึ่งขณะนี้ในส่วนของผมเองก็ทำหน้าที่ดูแลในคณะกรรมาธิการวิสามัญพรบลำไยด้วยครับ
ค่ะคุณอเนกคะขอทราบเลยค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะทางสหกรณ์ได้เข้ามามีบทบาทจัดหาหรือว่าบริหารแรงงานทดแทนแรงงานเดิมที่ขาดหายไปอย่างไรบ้างคะ
ก็ช่วงที่ผ่านมาในเดือนกันยาก็จะมีแรงงานของชาวไทยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเข้ามา ในวันจำได้ว่าช่วงของเดือน เอ่อ สิงหา
ค่ะ
ในสิงหาเนี่ยเราได้ลงเพจไป ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็มีรู้สึกว่าคนอยากจะมาทำงานกันเยอะมากโดยสสได้ลงเพจ ผมเองก็รับโทรศัพท์คุณง่ายๆทั้งอาทิตย์ไม่ได้ทำอะไรเลยรับโทรศัพท์อย่างเดียวเยอะมาก
อืม
และหลังจากนั้นนี่ก็ บาง จังหวัดก็ทยอยเดินทางมา
ค่ะ
แต่บางจังหวัดก็หลังจากที่มาเก็บกับบางคน ก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้าง และส่วนหนึ่งก็น่าจะกลับไปประมาณสักร้อยหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบ ที่กลับไป
อืม
ตอนนี้ว่าอีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะเดินทางมาช่วงนี้ก็โทรมาทุกวัน
ค่ะ
ที่จะมาทำงานเก็บลำไย ก็เพื่อหวังว่า มีจะมีรายได้ แต่ทีนี้ว่าการเก็บลำไยอย่างที่ทางสส เล็กได้ลงไปนั้นนะมันทำให้บางคนเข้าใจว่าวันละเจ็ดร้อย โดยกับพื้นฐานแล้วก็วันละพันกว่า นั่นก็คือผู้ที่เขาชำนาญอย่างของกัมพูชาเนาะเขาชำนาญแล้วเขาก็สามารถที่จะเก็บได้จริงแต่ทีนี้ว่าคนไทยจะมาเก็บเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
นอกจากความชำนาญเนาะถึงจะเก็บได้จริงอันนั้นนะกัมพูชานะอย่างลำไยดกๆอย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาได้บางคนเนี่ยได้ถึงห้าสิบตะกร้าถึงหกสิบตะกร้าในครอบครัวหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้าคนไทยของเราเนี่ยมาเก็บได้สักยี่สิบหรือสามสิบตะกร้าเนี่ยเขาหรือว่ารู้แล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็บางทีบางครั้งท่านที่ดูรายการทางช่องสิบเอ็ดเราเห็นว่าการเก็บลำไยถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากหรอก
ค่ะ อืมค่ะ
มันอยู่ที่ความพลิกแพลงเทคนิค
ค่ะ
ที่จะทำได้ได้ช้าหรือได้เร็วนะมันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเนาะฉะนั้นเรื่องแรงงานตรงนี้ต้องพัฒนากันหน่อยครับ
ทีนี้ขอมาในด้านของคุณกนกวรรณบ้างค่ะก็คือเป็นในฐานะผู้ปลูกลำไยนะคะมีอะไรอยากบอกภาครัฐบ้างคะ
ค่ะในการเอ่อก็ดีเนาะถ้าว่ามีแรงงานเข้ามาจริงๆนะคะแล้วสามารถทำงานได้นะคะซึ่งการทำงานเนาะ ก็ก็ต้องอาอาศัยความชำนาญนะคะทุกอย่างต้องอาศัยความชำนาญนะคะค่ะก็อยากให้ภาครัฐเนาะเร่งดำเนินการและให้มันเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนนะคะให้กับ ชาวสวนเพราะว่าลำไยใกล้จะออกสู่
ค่ะ
ท้องตลาดเยอะนะคะการเก็บก็จะเยอะขึ้นนะคะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะก็อยากให้ทางหน่วยงานรัฐเนาะช่วยช่วยเกษตรกรแหละค่ะเพราะว่าถ้าเราปลูกมาแล้วปีทั้งปีเนาะถ้าไม่มีแรงงานเก็บ เราก็สู้ไม่ไหวนะคะเราก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเนาะเพราะว่าทำมาทั้งปีแต่ว่า เกิดการเสียหายเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลจะช่วยอย่างไรนะคะถ้าไม่ช่วยตรงเรื่องแรงงานจะมี ส่วนไหนที่เข้ามาชดเชยให้กับพวกเราบ้างนะคะเพราะว่ามันเกิดการเสียหายขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะคุณวินนาคะสำหรับณเหตุการณ์ตอนนี้ค่ะชาวสวนต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเลยค่ะอย่างไรคะจากภาครัฐ
เอาง่ายๆเลยครับว่า วันนี้ ชาวสวนต้องการเลยสองสามประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ขอให้รัฐบาลเนี่ย ไปช่วยเจรจาให้เหมือนทุกปีได้ไหมในการส่งออก เพราะว่าถ้าการส่งออก ไม่ดีหรือว่าการส่งออกมีปัญหา อย่างที่ เราได้รับทราบว่าในเรื่องของสารซัลเฟอร์เนี่ยนะ ถ้าส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้เนี่ย ก็รู้ๆอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยเราโดยเฉพาะลำไยเนี่ยตลาดหลักที่สุดเนี่ยก็คือ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือตลาดจีน ถ้าจีนมีปัญหาเรื่องการตรวจสารซัลเฟอร์เนี่ย ส่งผลกระทบแน่นอน กับเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในเขตโป่งร้อนสอยดาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดข้างเคียง นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเรื่องแรงงาน เอาละผมพยายามจะให้กำลังใจ กับหน่วยงานต่างๆแม้กระทั่งท่านท่านประธานสันนิบาตบอกเมื่อกี้นี้ว่า มีชาวอพยพเป็นชาวพม่า ที่จะเข้ามาฝึกฝีมือแรงงานก็ขอให้ทำไว้ ขอให้ทำจริงๆมันจะได้เก็บได้ทันฝากให้คิดเลยครับเรื่องนี้
ค่ะ เดี๋ยวเรามากันที่ด้านคุณศรีวรรณค่ะ ก็คืออย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะว่าแรงงานอ่ะเราพร้อมฝึกให้เขาทีเนี้ยค่ะ แนวทางเร่งด่วนเลยค่ะในการพัฒนาแรงงานของไทยค่ะ มีแบบแผนอย่างไรบ้างคะ
ก็ สุดท้ายก็ยังอยากย้ำนะคะว่า ทางจังหวัดเองนะคะหรือว่ากระทรวงแรงงานนะคะเราก็ยินดีให้ความร่วมมือในเรื่องต่างๆนะคะฉะนั้นเรื่องถ้าเกิดเรื่องของการพัฒนาคนนะคะจริงๆไม่เรื่องของการพัฒนาคนอ่ะทุกเรื่องเนาะมันมันเป็นเรื่องของ skill เรื่องของทักษะค่ะก็ต้องพัฒนาฉะนั้นตรงนี้ถ้าสามารถที่จะรวมคนให้ได้นะคะเพราะว่าพัฒนาผลงานเราทำหน้าที่ที่จะพัฒนาคนค่ะประเด็นก็คือมันต้องมีตัวแรงงานมาให้เราในการพัฒนาตรงนี้ด้วยค่ะฉะนั้นถ้ามันมีการรวมคนได้ค่ะก็สามารถติดต่อมาที่ทางพัฒนาฝีมืองานได้ค่ะแต่ประเด็นอย่างที่บอกค่ะเวลาเราประชุมกันแต่ละครั้งเนาะบางครั้งเข้าใจค่ะมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งผลผลิตและการที่จะเอาคนมาพัฒนาอบรมมันก็อาจต้อง
ค่ะ อืม
นะคะก็เลยอย่างที่ว่าที่เขาอาจจะเป็นการทำไปฝึกไปอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้วสำหรับแรงงานตอนนี้ค่ะที่มีฝึกอยู่มีมากน้อยเพียงใดคะ
ค่ะคือ ช่วงนี้เนาะของราชการนะคะก็เป็นช่วงปลายปีงบประมาณนะคะก็ถ้าเป้าหมายของทางเอ่อเอาเฉพาะพัฒนาฝีมืองานนะปีหนึ่งเนี่ยเราก็พัฒนาคนเนี่ยประมาณ หกเจ็ดพัน คนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ของหกแปดเนี่ยก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เข้าสู่ของเอ่อการดำเนินการของปีหกเก้านะคะซึ่งวันนี้ก็ได้ให้น้องๆเนี่ยเราจะมีการสำรวจความต้องการในการที่จะฝึกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝึกอะไรทุกด้านนะคะซึ่งอย่างของที่สอยดาวอะค่ะเราก็มีมาฝึกอาชีพให้นะคะแล้วก็มีเครื่องมือประกอบอาชีพด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาทำอาชีพเดียวมันไม่ได้แล้วเนาะคนเราเดี๋ยวนี้มันต้องมีความรู้หลากหลายนะคะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวคงหลังจากตรงนี้นะคะเราก็จะมีการแจกนะคะแล้วก็สำรวจความต้องการนะคะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะฝึกอะไรเนี่ยก็เรามีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะคะเรื่องของโซลาร์เซลล์เราสามารถฝึกให้ได้ทุกเรื่องเลยค่ะก็ตรงนี้ก็ยินดีค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม ทีเนี้ยค่ะอยากจะทราบว่าในเมื่อแรงงานมันขาดแคลนเมื่อกี้แจ้งว่าจะต้องมีการฝึกก่อนก่อนที่เราจะไปลงทำจริงระยะเวลาในการที่เขาฝึกอะค่ะใช้เวลานานไหมคะ
ของที่ตอนนั้นที่ว่ามาร่วมกับสมาคมค้าชายแดนนะคะก็จะฝึกประมาณหกชั่วโมงอะค่ะนะคะก็แต่อันนั้นก็คือเป็นการที่ว่าเก็บผลผลิตมาแล้วนะคะก็มีการแยกนะคะว่าเพราะพวกนี้เนาะมันต้องคัดไซส์คัดเกรดอะไรต่างๆตรงนี้ค่ะ ก็ตรงนี้ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะคะเพราะว่าของพวกนี้เขาเรียกว่าจริงๆเหมือนกับเราให้ความรู้แล้วเนาะก็อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยว่าจะไปทำได้ทุกอย่างเนาะมันเอาตรงมันก็ไม่ได้มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเราก็มีการอบรมพัฒนาให้ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาสองปีแล้วอะค่ะก็ใช้งบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศนะคะคือจันทบุรีเนี่ยก็อยู่ติดชายแดนกัมพูชาค่ะก็จะได้ฝึกตรงนั้นนะคะแต่เป็นคนไทยนะคะถ้ามีนี่ก็สามารถที่ดำเนินการให้ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมคะก็คือเหตุการณ์เนี้ยนะคะที่ว่าขาดแคลนแรงงานเนี่ยทางด้านคุณศรีวรรณนะคะก็ยืนยันค่ะว่าพร้อมที่จะฝึกสำหรับแรงงานให้ค่ะก็คือนี่นะคะนี่ก็คือเสียงสะท้อนแล้วก็แนวทางที่ชาวบ้านเขาต้องการให้ภาครัฐแก้ไขค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ร่วมของเราทุกท่านนะคะคุณศรีวรรณประเสริฐทองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามสิบสองจังหวัดจันทบุรี คุณวินนาศรีสงครามประธานสหกรณ์โคนมสอยดาวและพืชผลไม้จำกัดค่ะ ขอบคุณคุณกนกวรรณพิมพ์สงวนนะคะตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่ะและท่านสุดท้ายนะคะคุณอเนกธรรมสุดค่ะประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับรายการในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ